คำถามคุณวิบากกรรมอะไรทำให้ลูกสาวคนโตมีลักษณะเหมือนทอมชอบสักตามตัว กระดูกมือและกระดูกเท้าแตกหัก จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ลูกสาวคนโตมีลักษณะเหมือนทอมชอบสักตามตัวกระดูกมือและกระดูกเท้าแตกหักเพราะ กรรมกาเมเจ้าชู้ทั้งชาติที่เกิดเป็นผู้หญิงและผู้ชาย ตอนเป็นผู้ชายก็เจ้าชู้ กรรมเจ้าชู้จากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงพอเป็นผู้หญิงก็เจ้าชู้ ทั้งชาติที่เป็นผู้หญิงและผู้ชายที่เจ้าชู้มารวมส่งผลให้เป็นทอมให้เป็นครึ่งครึ่งกลางๆนะ มาก็ไม่ใช่ ลาก็ไม่ใช่ แต่เป็นพวกล่อ นี่ ลูกครึ่งลูกครึ่ง ที่ชอบสักตามตัวเพราะกรรมในชาติที่เป็นเด็กผู้ชายวัยรุ่น มีความคะนองชอบเขียนภาพ <laughs> ตัวอักษรต่างๆบนฝา กำแพงผนังในที่สาธารณะต่างๆมาส่งผลจ้ะ กับชอบชกต่อยทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นจนทำให้เขาบาดเจ็บเป็นประจำ มาส่งผลให้กระดูกมือและกระดูกเท้าแตกหักจ้ะ